เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ที่ผมเพิ่งตื่นมาเก้าโมงนะครับ ก็ จริงๆทำเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ แล้วก็อยากจะมาบอกว่า จริงๆแค่อยากจะมาบอกแหละว่า อ่า ผมเนี่ยสร้าง Twitter เอ้ย ไม่ใช่ Twitter สร้างทวิตแล้วนะครับสำหรับ live stream นะฮะ กับการ อ่า ล่วงหน้าในอนาคตเขาเรียกว่า คือจะเปลี่ยนอินเทอร์เน็ตแล้วไง และอินเทอร์เน็ตตอนนี้คือมัน live stream ไม่ได้นะครับ อย่างที่ ท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยเขาทราบกันนะครับ ก็คือ ผมเนี่ย live stream ไม่ได้ มัน lag นะฮะ ความเร็วเน็ตมันไม่ถึงอะเอออะไรประมาณนั้นนะเน็ตอัพโหลดแม่งต่ำมากนะครับ อัพเลทอัพวิดีโอหนึ่งกิกนี่อัพไปแปดชั่วโมงอะไรประมาณ <laughs> ก็เลยกำลังจะเปลี่ยนเน็ตเร็วๆนี้นะครับ ถ้าเกิดเปลี่ยนเน็ตเมื่อไหร่เราก็คงได้เห็นทวิตกันในเร็วๆนี้แหละนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนมากด follow ไว้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ ก็แค่อยากจะมาบอกแค่นี้แหละนะฮะ หน้าตาของช่องก็ประมาณเนี้ย นะจ๊ะ อ่า ก็ยังมีอยู่สามไอคอนโง่ๆนะ แล้วก็ ที่เหลือก็ประมาณนี้ ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ เพิ่งจะมาสร้างเอง แล้วก็ ถ้าเกิดผม live stream เมื่อไหร่เนี่ยผมจะแก้แจ้งใน Fanpage แล้วกัน ก็มากดไลค์ Fanpage กันด้วยนะ อย่าลืมล่ะ จะดีมากเลย ขอบคุณมากครับ วันนี้ แล้วก็สำหรับเรื่อง What the fuck Dead นะครับ ผมว่านะ อี What the fuck Dead เนี่ย กระแสตอบรับดีมากเลยนะ แต่ว่ายังไม่ได้ว่ามาทำต่อเลย ยังรวบรวมคนมาคอมเมนต์อะไรไม่ได้นะฮะ ก็รอไปก่อนละกัน รอบหน้าจะเป็นโจ๊กเกอร์นะครับโจ๊กเกอร์น่าจะเป็นโจ๊กเกอร์ในหนังนะฮะ เราจะจัดให้เลยนะครับ อย่างงาม อย่างงามมากๆเลย แล้วก็นะ ในทุกๆครั้งเนี่ยที่เราทำคลิปคุยกันเนี่ย มันจะ อย่าว่าแต่คนดูตกใจเลย กูยังตกใจเลย ไหนๆก็มาถึงคลิปคุยแล้วนะฮะ เราก็จะมาคุยถึงมาสคอตตัวนี้ก็หน่อยดีกว่า มาสคอตตัวนี้นะครับ เป็นมาสคอตปากเป็ดนะฮะ หรือว่าเป็นเป็ดหน้านิ่งๆนะครับ คือต้นแบบเนี่ยมันไม่ได้มาจากอะไรหรอก ผมเนี่ยก็เคยนั่งวาดรูปอยู่สักพักหนึ่งอะไรเงี้ย คือก่อนที่จะมามีมาสคอตปากเป็ดอ่ะ มันเคยมีมาสคอตที่เป็นเจ้าชายนะครับ แล้วก็มาสคอตที่เป็นอ่า TheMang ที่แบบเป็นตัวโตเต็มวัยอะไรเงี้ย แล้วก็แม่งกลายมาเป็นมาสคอตปากเป็ดได้ไงไม่รู้ จะให้พูดก็พูดเถอะวันนี้เราจะเอารูปมาให้ดูกันนะฮะ มาสคอตเจ้าชายนี่ผมยังไม่แน่ใจว่าผมยังวาดได้อยู่หรือเปล่านะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นอย่างนี้แหละฮะ มันจะใส่มงกุฎโง่นะครับ แล้วก็เสื้อข้างในเนี่ยจะเป็นสูทนะฮะ แล้วก็ข้างนอกจะเป็นผ้าคลุมนะ อันนี้เป็นมาสคอตรุ่นแรกที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ สมัยตอนที่อยู่ ยู ซี จี นะฮะ หรือว่าตอน มัธยมต้นๆเลยมั้ง เออ ประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วอะเนี่ยคือมาสคอตตัวแรกของผม แล้วเขาเรียกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคืออยู่คู่อะ ยู ซี จี นะครับ ยู ซี จี เนี่ยจะมีเป็นยศ คือเราทำเป็น Family เลยอะไรเงี้ย อ่า ตัวผมเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งเจ้าชายนะครับ ส่วนวินเนี่ยจะเป็นจะเป็นจอมยุทธนะฮะ แล้วก็ปักเนี่ยจะเป็นพรานป่านะครับ จะมีอยู่สามตำแหน่ง ที่เหลือก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง อ่ะแล้วงั้นเรามาต่อกับมาสคอตตัวที่สองนะครับมาสคอตมาสคอตตัวที่สองไม่ได้มีอะไรเลยครับก็คือเป็นแค่ ตัวผมเนี่ยแล้วก็ใส่อะไรไม่รู้เล่นเกมโง่ๆแล้วก็ไม่ได้มีเลยเลยนะฮะ รูปร่างหน้าตาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็คือทำมือเป็นรูป T กับ M นะฮะแล้วก็ข้างบนเนี่ยหัวออกจะเป็นสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนะฮะเอาแบบมาจากอีกตัวหนึ่งอีกทีจากว่าเป็นมาสคอตที่มีรูปสีครั้งแรกน้ำตากูจะไหล ตั้งแต่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่อ่าทศวรรษที่สองนะครับถุยไม่ใช่ตั้งเอาไว้ตั้งแต่ประมาณสองปีที่แล้วหลังจากคลิปนี้นะครับหรือว่าประมาณสองพันสิบห้านะฮะ แต่พอเห็นได้ว่าไอ้สองรูปแบบหลังไอ้สองรูปแบบก่อนหน้าเนี้ยเออไอ้ที่ว่าเป็นเจ้าชายกับที่ว่าใส่อุปกรณ์เล่นเกมโง่เนี่ยผมว่ามันดูไอ้นี่เกินไปเว้ยมันดูแบบไม่ unique อะ get ป่ะแบบมันไม่น่าจดจำอะ ผมก็เลยไม่รู้ไปทำอีท่าไหนก็เลยได้มาคอร์ดปากเป็ดตัวนี้มานะครับที่ทำหน้านิ่งๆ <laughs> คือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดไม่ว่าจะเป็นทรงผมหรืออะไรนะครับแต่หน้าตามันกลายเป็นขีดได้ไงวะ แล้วก็คือแล้วก็ใช้มาโดยตลอดด้วยนะเนี่ยเหมือนในเพจในอะไรเนี่ยนี่ก็ใช้หมดเลยนะไอตัวละครหน้าขีดเนี่ย ก็เป็นว่าถ้าเกิดสำหรับใครในอยาก fan art มานะครับในสามตัวข้างต้นเนี่ยเอออยากจะ fan art เป็นตัวอะไรมาก็ได้นะฮะก็ให้ส่งเข้ามาใน Fanpage นะครับไม่ส่ง inbox มาเลยหรือไม่ก็โพสเอาไว้หรือไม่ก็แฮชแท็กคำว่า TheMang เอาไว้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวจะเข้าไปดูเองนะครับโอเคงั้นก็วันนี้คงไม่มีแล้วล่ะนี่ก็แดกเวลามาประมาณสี่นาทีแล้วเหรอโอ้ยตายละโอเคงั้นผมไปแล้วนะฮะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีจ้า เอาละฮะผมลืมพูดไปเลยว่าอ๋อแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีก็ Donkey First ผมเจอกันนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ Donkey First ก็คือลานะครับลาก่อนนะฮะ Donkey First <laughs> คิดยังไงเนี่ย